สบาย
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องป้องปายมินตาสาวลูกติดเด้อจ้า
พ่อใหญ่สำริดปูกับหลานน้อยครับ เมื่อนี้มาเฮ็ดกับข้าวซอยกันนะครับ
พ่อใหญ่เพิ่นว่าจะเฮ็ดอัน
เฮ็ดข้าวผัด
ข้าวผัด
ข้าว
มินตากำลังคั่วซี้นหมู
ข้าวที่เหลือมื้อวานเนี่ยเนาะ
แม่น
มินตากินผู้เดียวจานเดียว
แม่นแล้ว
พ่อใหญ่สำริดกินข้าวผัดมื้อนี้ก็มาข้าวผัดอีกคือเก่า
แม่น
ดีกว่าถิ่มเนาะ
แม่น
จวดเลย
ก็มา
เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ด
แกง
แกง
แกงหมากบวบหมากต่างๆมายุมะยะใส่หมดซุเสื้อซุแนวเนาะ กำลังผัดซี้นหมูอยู่
<laughs> ผัดซี้นหมู อันนี้ผมก็จะมาซอยไอ้หมูใส่ข้าวผัดนะครับ จวดจวดเนี่ยเตรียมไว้ เอามันสามชั้นนี่ละใส่รส
มันหลายเด้อบ่ต้องใส่หลายเฮ็ดข้าวผัด
ไม่เยอะ เอานิดเดียว เนี่ย
สำหรับข้อยกินข้าวผัดข้อยใส่แต่อันไข่
ข้าวผัดหมูสับข้าวผัดนั่นข้าวผัดนี่มันก็นั่นตัวแซ่บ
สำหรับมินตาบ่ชอบ
ข้าวผัดทนๆนั่นบ่
แม่น
ข้าวคลุกน้ำมันหมูบ่ข้าวคลุกน้ำมันซื่อๆบ่
แม่นแล้ว
โอเค แค่นี้ก็เพียงพอ จวดๆกันเลยครับ จวดกันครับ
ใส่หัวไชไข่ ใส่มะเผ็ด
ใส่หัวขิงไข่ใส่หมกเผ็ดของมิตาจะแกงฟัก อันนี้จะเฮ็ดข้าวผัดนะครับ โอ้หอม เขาอยากเป็นก้อน บ่ได้เฮ็ด เขาแตกไว้ก่อน โอ้ คือจับกันดีเลยมื้อนี้
เฮาต้องใส่แม็กกี้ลงไปมันจั่งอันนั้น
ขอน้ำแกงนี่เด้อ
ใส่แม็กกี้ลงไปมันกะนั่นแล้ว มันกะบ่ติดกันแล้ว นี่หมากอึซื้อมา 20 บาทได้ส่ำนี้
เตรียมใหญ่เด้
ใหญ่ ลูกชายก็มักคือกัน หมากอึ มักกินหมากอึ
บ่
แม่น
ปาด หม้อเจ้าฟดลวงๆ เด้
บ่ บ่ทันเนาะข้อย
บ่ได้มีซีอิ๊วดำใส่ ถ้าซีอิ๊วดำใส่จักหน่อยนี่ สีสันเลย ผัดข้าว
แม่น ใส่แม็กกี้ก็ได้แล้ว
หมุนแล้วเรียบร้อย คนไปคนมาก็ได้การ กลายเป็นข้าวต้มหรือข้าวผัดนี่
อ้าโถ คือเละๆ แท้ ข้าวผัดมาหยัง เจ้าใส่น้ำหลายโพดเต้ เจ้าบ่แม่นเฮ็ดข้าวผัดอันนั้น <laughs> เป็นข้าวต้มแล้ว
ข้าวมันเป็นก้อน
บอกเจ้าใส่แม็กกี้มันก็อันนั้นแล้ว มันบ่เป็นก้อนแล้ว เจ้าไปใส่น้ำ
อื้อหือ เบิ่งพี่น้อง <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ข้าวผัด ข้าวผัดพ่อใหญ่สำริด <laughs> พุ้น หม้อมินตาเนี่ยฟดดวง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 พุ้นน่ะ ปาดโธ่ อายใส่
ข้าวผัด
ทางนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
ข้าวผัดสีสันเป็นขาว
ๆ โอ้ ถ้ามีซีอิ๊วดำใส่ก็คักเลย
โอ้ บ่เคยใส่แม็กกี้ก็ยังดำ
โอ้ ใส่แม็กกี้จนดำ <laughs> มันบ่ได้
เจ้าก็ใส่แต่แม็กกี้ บ่ต้องใส่หยัง
มันเค็ม
เจ้าบ่ต้องใส่หยัง ใส่แต่แม็กกี้อย่างเดียว
โอ้ย ใส่แต่แม็กกี้มันสิแซ่บติ
แซ่บ
ใส่แต่แม็กกี้พะนะ
หมากบวบซื้อมา 20 บาท
หมากบวบ 20 ฟักทอง 20 อันนั้นก็ใส่ติ อันหมากน้ำก็ใส่ติ
ใส่
หมากน้ำเท่าไหร่ หมากน้ำก็ 20
แม่น
ตั้งแต่ผักนี่ 60 บาท
ซื้อมาบ่ได้กินต้ม มื้อนี้ยังบ่ยอม ยังอยากกินต้มอยู่
ใส่ผัก ใส่ผักสี่อย่างครับ ก็มีหมากน้ำ หมากน้ำหรือหมากน้ำเต้าอะล่ะ แล้วก็หมากบวบ หมากอื้อ หมากงอเงี้ยว สี่ผัก ผัก 80 บาท
บ่เคยเฮ็ด
ถ้าใส่ผักอีตู่เข้าไปอีก 5 บาท เป็น 85 บาท หมูอีก 20 บาท เป็น 100 กว่าบาทกับหม้อนี่
<laughs> อันนี้ก็ใส่แต่มัดเดียว ล้วนได้กะละมังหนึ่ง บัดนี้น้ำก็ฟดแล้ว เราก็มาใส่ผัก จักเพิ่นเอิ้นแกงหยังฮู้ <laughs> เฮ็ดตามใจเจ้าของอยากกินเนาะ
เอา กินสมอยากปากสมเกียรติโลด
แม่น
ผักหม้อหนึ่งเต็มๆ เลย
แม่น <laughs> หม้อหนึ่งเต็มๆ เลย
คือบ่เทโลด
มื้อนี้มินตาจะกินแต่ผัก กินแต่ผักอย่างเดียว คือสิแซ่บเนาะ เทมันก็มีน้ำเด้
เอากะเทยินน้ำออกตัว
นี่ นั่นน้ำก็ลงไปหน่อยนึงแล้ว <laughs> น่าเต็มหม้อบ่ได้กินผัก
ปาดโถ
เฮาก็ปิดฝาหม้อจักหน่อยหนึ่งเนาะ
เอา
ปาโถ ได้กินสมใจมื้อนี้
ต้มผักครับ ต้มผักมินตา โอ้ยอันนี้เขา
ข้าวผัด
ผัดรอจนว่าได้อุ่นครับอุ่น
แม่น
ไม่เป็นไรมันอยู่
ข้าวผัดพ่อใหญ่
<laughs>
ผัดแป๊บเดียวนึงเพิ่นผัดนะ
เอาก็มันสุกแล้วก็เอาแล้วเนาะมันสุกเขามันสุกอยู่แล้ว
แต่มันแข็งเฮาใส่ตู้เย็นนะ
ข้าวมันสุกอยู่แล้ว
แสดงว่าเจ้านุ่มก็ค่อยเนาะ
ฮะ
เจ้านุ่มก็ค่อย เจ้าหนุ่ม พ่อใหญ่หนุ่มเด้อมื้อนี้ เพิ่นกินข้าวแข็งได้แล้ว
มันบ่แข็งดอก
<laughs> โอ้อันนี้ก็สุกแล้ว พร้อมแล้ว ใส่อันนั้นอัน
อีตู
ผักอีตู โอ้ถ้ามีน้ำยานางใส่ไหมคักดิ อุ้ย ออกมาแล้ว มันแล่นหนี หมูแล่นหนี
ห่วย <laughs> ตายแล้วมีขาเลียนได้
ตัดเป็นตอนก็ยังแล่นหนีอยู่เนาะ ร้อนแล้วบัดเนี่ย
นะมันจะพร้อมเสิร์ฟบัดนี้
พร้อมแล้วปิดไฟบัดเนี่ย สุกแล้วอาหารเช้า
อาหารเจ้า
เมนูข้าวผัดข้าวผัดพ่อใหญ่เฮ็ด
ข้าวผัดกับต้ม
อันนี้ต้มผัก
รวมมิตรผัก
ต้มรวมมิตรผักมินตาจัดให้
ผักไอ้ มีหมักอื้อหมักน้ำหมักบวบหมักม่วงเหี่ยว4อย่างครับห้ากับผักอีตูอีก
แม่น แม่นสุกแล้วทีนี้เราก็พร้อมปิด
เป็นต้ม
พร้อมกิน
มากินข้าวน้ำกันนะครับผม
แม่น
กินข้าวเว้ากัน
ไปเราไปกินข้าวนำกันอยู่ซองปูกับหลานน้อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่ามินตากับพ่อใหญ่จะถ่าย ยังมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนสบายด
สวัสดีครับ
ี